โอเค ลำดับต่อไป เราจะมาใส่ประตูและหน้าต่างกัน เริ่มตั้งแต่เอาอะไรดี ประตูแล้วกันเนาะ ประตูก็ไปเลือกคำสั่งประตู ทีนี้เนี่ยประตูมันจะมีเรื่องของประตูที่เป็นของ default ซึ่งก็อันนี้เนาะ ประตูที่เป็น default เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกก่อนว่าเราต้องการประตูประเภทไหน มันก็จะบอกอยู่ว่าถ้าเป็น empty ก็คือแค่ช่องเปิด แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นประตูที่แบบบานเปิด บ้านเราเนาะ บ้านเราเราจะเรียกว่าบานเปิด ส่วน rotate ก็คือเป็นแบบประตูหมุนนะคะ ประตูหมุนแบบตามห้างอะไรเงี้ย ตามห้างตามหนังนะ แล้วก็สไลด์ก็จะเป็นแบบตามตัวสไลด์นะคะ ส่วนต่อไปคือที่มีเขียนว่า slide folding เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเป็นบานพับนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย หน้าตามันจะแบบดูแปลกๆ ก็คือมันเป็นประตู เอ้ย มันเป็น จริงๆมันมีทั้งประตูและหน้าต่างนะ คำสั่งพวกนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับการใช้ประตู ประตูมันก็จะมีแบบต้องตั้งค่าเพิ่มเติม นอกเหนือจากที่มันมีข้างบนอะโอเคไหมคะ ทีนี้การเลือกอะมันก็คือเลือกมาก่อนว่าเราต้องการประตูแบบไหน อย่างสัญลักษณ์ตัวนี้มันเป็นสไลด์ใช่ไหม แปลว่าเราก็ต้องเลือกหมวดสไลด์ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเลือกเอาว่าลักษณะหน้าบานอะมันจะเป็นยังไง เปิดคู่ไหม หรือเปิดฝั่งเดียวแล้วสไลด์ ซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยมันก็คือเปิดคู่ใช่ไหม เปิดซ้ายและขวา แปลว่าเราต้องเลือกเป็นแบบนี้ ทีเนี้ยแบบนี้มันก็จะมีให้เลือกอีกนะ <laughs> มันจะมีให้เลือกแบบให้แบบอย่างเงี้ย คือเปิดสไลด์ซ้ายขวาเหมือนกัน อันนี้ก็สไลด์ซ้ายขวาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นซ้ายขวาที่ มันซ่อนอะส่วนนี้มันจะเป็นแบบ fix อะกระจกเกล็ดข้างไหม อะไรพวกนี้ มันจะเป็น detail นะคะ detail ของประเภทประตูต่างๆ อันนี้ก็คืออยู่ที่เราเป็นคนเลือกนะว่าอยากจะแบบไหน แต่ว่าหลักๆอันเนี้ยก็คือเรื่องของการตั้งค่าเนี่ย เราสอนเรื่องของการตั้งค่าไว้ที่วิดีโอเรื่องของหน้าต่างและประตูไว้แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ อันนี้เราจะขอเลือกและใช้เลย ซึ่งตัวที่มันแบบสามารถเลือกมาใช้ได้เลยเนี่ย มันสามารถตั้งค่าจาก favorite ก็คือลูกศรข้างๆเนี่ย มันจะมีมาให้อยู่ว่าแบบประตูสไลด์มีอะไรให้เลือกบ้างนะเราก็เลือกบานที่เราคิดว่าเราจะใช้ เลือกมาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา edit double click เสร็จแล้วก็หา center ทีนี้การหา center ใช่ไหมคะ มันจะเรื่องของการทำ center มันจะมีขีดเล็กๆเกิดขึ้นพวกนี้ไอ้เล็กๆพวกนี้มันจะเป็นเรื่องของ center ที่มันเกิดขึ้นน่ะ อย่างเงี้ย ถ้าสมมติเอามาวางใช่ไหม มันก็จะบอกว่านี่คือ center นะ การที่มันเป็น center เนี่ยมันจะแยกหลายแบบ เป็นการ center แบบยังไง ก็คือตอนนี้มัน half มันเลือกจาก between node ก็หมายความว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้ center คือตรงนี้ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ between intersection point มันจะเป็นการเลือกแบบจาก center หรือกึ่งกลางที่ถูกแบ่งอะ แล้วมันก็จะซอยให้อีกซอยให้อีกอะไรเงี้ย มันก็จะมีเลือกรูปแบบได้หลายอย่างเรื่องของการหาจุด center นะคะ ก็เลือกเอา ซึ่งอันนี้ก็สามารถเลือกเป็นแบบ between intersection point ก็ได้ โอเคนะ แล้วก็ คลิก แล้วก็วาง ประเด็นคือเราคลิกแล้วเราก็วางเนี่ยหนึ่งคือเรายังไม่รู้เลยว่าติดตั้งระดับเท่าไหร่ <laughs> บ้านเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ 1.1 ประตูตอนนี้มันอยู่ที่สูงดังนั้นคือเราอาจจะต้องยก step ขึ้นไปที่เท่าไหร่ 1.1 หายเลย เหตุผลเพราะว่ามันเกินระยะการตัด นะคะ ทีเนี้ยพอเราอยากจะให้แบบมันโชว์ใช่ไหมเหตุผลเพราะว่าอันเนี้ยมันระยะการติดตั้งมันก็อยู่ที่เมตรหนึ่งแล้วอะพอมันเป็นเมตรหนึ่งอะมันก็คือสูง สูงเกินที่จะเห็นแนวตัดของแนว section plan อยู่แล้ว ถ้าเราต้องการบังคับว่าเราอยากจะให้เห็นแปลนอะก็คือเราสามารถเลือกได้ วิธีการเลือกคือให้เราเลือกผนัง แต่ทีนี้เราเลือกผนังทั้งหมดเลยนะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่าโดยการ scroll เมาส์หาคำว่า floor plan and section นะคะ เสร็จแล้วให้มาหา ในช่องที่เขียนว่า floor plan display ตอนนี้มันเลือกเป็น project project หมายความว่า story ใด story หนึ่งเห็นในระดับนั้นเท่านั้น แต่ทีเนี้ยเราอยากจะให้เห็นในลักษณะที่ประตูหน้าต่างอ่ะมันถูกติดตั้งด้วย ซึ่งเราก็บังคับ เราใช้คำว่าบังคับให้มันเห็น นะคะ เพราะว่า มันเลยระยะการติดตั้งไปแล้วแหละ เพราะว่ามัน แค่ระดับพื้นมันก็เมตร 10แล้วอะ <laughs> นะคะ แล้วก็บังคับเลยแล้วกันว่าโชว์ ซึ่งก็คือไปเลือกเป็นคำว่า symbolic cut เสร็จแล้วเนี่ยสัญลักษณ์มันคือ D03 ใช่ไหม ของเราคืออะไร ของเก่าคือ ขอย้ายแป๊บนึง อ่ะ ของเก่าคือ 1 เนาะ นั่นคือเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ D03 scroll เมาส์มาเลยค่ะ เลือกประตูก่อนนะ D03 จะเขียนว่า ID แล้วก็ ID and property ก็เปลี่ยนเป็น 1 นะคะ ทีนี้ก็มาใส่ประตูที่เหลือกันต่อว่ามีห้องอะไรกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ ที่เราไม่เห็นเนาะ เราขอปิดเงา โอเค จะได้เห็นเงาประตูเปิดยังไง อันนี้เป็นบานเปิด บานเปิดเดี่ยว บานเปิดเดี่ยว อันนี้ก็น่าจะบานเปิดเดี่ยว เปิดเดี่ยว เบอร์2หมดเลย โอเค อ่ะ เลือกนะ เลือกเป็นประตูบานเปิด บานเปิด บานเปิดเดี่ยว อ่ะ เป็นแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ระยะการติดตั้งเท่าไหร่อ่ะ 1.1 ขนาดยังไม่รู้นะ ซึ่งเป็นพอเป็นประตูบานเปิดเดี่ยวเนี่ย มันจะมีให้เลือกก็คือ เปิดจาก center เปิดจากริมซ้าย อย่างเงี้ยค่ะ เปิดจากริมขวา อย่างเงี้ยก็คือเลือกกำหนดค่า โอเคไหม แล้วก็คลิกแล้วก็วาง ซึ่งอันเนี้ยขนาดมันอาจจะยังไม่ได้ก็ได้นะ เนื่องจากเรายังไม่รู้เลยว่าขนาดเท่าไหร่ วัดก่อนก็ได้ อย่างเช่น จะนี่เท่าไหร่ 80 เซน อ่ะ แปลว่าอันนี้คือ 90 ปรับลงมาเหลือ 80 อย่างนี้ นะคะ ID จากเบอร์ 40 เปลี่ยนเป็นเบอร์ 2 นี้ โอเค symbol ตรงนี้โยกได้นะ การโยกคือเลือกที่จุดสีชมพู โยกมา เสร็จแล้วต้องการ Copy สามารถเลือกดูดค่า Alternate และไปเขียน แต่ว่าพอถ้าเกิดเขียนต่อเนื่องอะให้ระวังเรื่องของตัวเลข number มันจะรันด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาแก้ก็ได้ เนี่ย มันจะรัน อันนี้คือ หันทางไหน โอเค อันนี้จะเป็น 03 อันนี้ 02 เอาไหม อันนี้ 2 ประตูห้องน้ำใช่ไหม ประตูห้องน้ำ แบบนี้ ไม่มั่นใจเรื่องของการติดตั้ง ติดไปก่อน ปึ๊บ 2 ซึ่งก็คิดว่าน่าจะ 0.7 แล้วแหละ ก็ใหญ่ โอเค ก็เปลี่ยนจาก 2 เป็น 3 แล้วก็ไปไหนต่อ อันนี้อะไร 2 alternate ดูด มันไซส์เดียวกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย มันดูไม่เท่ากัน เพราะว่าไม่ใช่แล้วแหละ อันนี้น่าจะใหญ่แล้วแหละ 9 ไหม 90 เซนนะจ๊ะ ซึ่งไม่ควรจะเป็น2ป่ะ ควรจะเป็น4แล้วแหละ เพราะว่ามันคนละไซส์กันกับเบอร์2 อันนี้เบอร์2เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นของห้องเก็บของใช่ไหม มันอยู่ที่ 30 เซน ประตูนี้ก็ควรจะต่ำลงมาที่จุด3โอเค ประตูครบยัง ประตูครบแล้ว ที่นี่จ้ะ สูงเลย สูงเลย เหตุผลเพราะว่า พื้นมันอยู่ที่ 1 เมตร ผนังบ้านเราอยู่ที่ 3.2 ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พื้นข้างในเนี่ย หลังคา อะไรพวกนี้ ผนังมันจะ เตี้ยแค่นี้ แปลว่า floor to floor เราอาจจะต้องเพิ่มขึ้น นะคะ ก็มาที่ edit อีกทีนึง ตั้งค่า ไม่ใช่ 3.2 แล้ว ใช่ไหม ถ้าบวก 1 ไปด้วยเนี่ย ก็ต้องกลายเป็น 4 สัก 4 แล้วกัน 4.4.2 4 แล้วกัน 400 แต่ว่าพื้นบ้านมันคือ 1.1 1.1 ก็เป็น 4.1 แล้วกัน เห็นไหมผนังมาแล้ว อย่างที่บอกว่ามันลิงก์กัน มันก็จะเชื่อมกันจนถึงอีกชั้นหนึ่งอะเนาะ นี่น้องเตี้ย อันนี้คือ 1 เมตร ลืมใส่ อุ๊ย สูงเชีย 11 อ๋อ ถูกแล้ว เพราะว่าพื้นบ้านมันวิธีนี้เดี๋ยวมันต้องมีบันได อะไรอีก ตรงนี้ นี่ไง 1 เมตร ลืม ดูค่ะ แล้วก็มาเขียน ปื๊ด โอเค อันนี้เกินเนาะ จริงๆแล้วมัน น่าจะอยู่แค่ขอบเสา แล้วก็ลบทิ้ง โอเค ที่ดี อ๋อ โอเค พื้นบ้านกับข้างนอกระเบียงสีเดียวกัน ทีนี้ก็เป็นเรื่องของหน้าต่าง หน้าต่างก็จะทำงานคล้ายๆกับผนัง เอ้ย ทำงานคล้ายๆกับประตูนะคะ ก็สามารถเลือกแล้วก็ มาวางได้เลย อันนี้ก็ สคริปต์เลยแล้วกันเนาะ แบบรัวๆเร็วๆนะคะ ดูรูปแบบว่าเราต้องการใช้แบบไหนแล้วก็ตั้งค่าเอา บานเดี่ยวบานคู่ว่าไป ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เรามองไม่เห็นนะ มันเรามองไม่เห็นนะว่าฉากหลังมันเป็น3ก็จริงแต่ว่าบานเปิดเป็นแบบไหน เราสามารถ sweep ได้นะ การ sweep ก็คือให้ reference นั้นไปอยู่ข้างบน เราจะได้เห็นชัดเห็น outline ของ CAD ได้ชัดขึ้น เราก็จะมาวาง reference on top พอ on top ปั๊บ เส้นก็จะอยู่ข้างบน แล้วผนังที่เราจะเขียนก็อยู่ข้างล่าง เราจะได้เห็นชัดขึ้นว่า อ๋อ นี่คือประตูหน้าต่างที่เราต้องการจะใส่เนาะ เราจะได้ดาบถูก นะคะ อันนี้จะขอเขียนแบบรัวๆเร็วๆเลย เพราะว่าประตูและหน้าต่างเหมือนกัน เขียนในแปลนเสร็จแล้ว อย่าลืมไปเช็คในรูปด้านหรือว่าใน 3D ด้วยนะ เหตุผลเพราะว่าความสูงเราต่างกันใช่ไหมคะ อาจจะต้องแบบมาปรับหน่อยนึงนะ ซึ่งการปรับแล้วแบบ อยากได้ความสูงเท่าเทียมกันอ่ะ ก็คือรูปด้านก็จะดีนะ เช่นเนี่ย ดึงขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็อยากให้มันสูงเท่า อย่างเงี้ย ก็คือโอเคนะ เป็นการตั้งค่าในรูปด้านอย่างเงี้ยค่ะ สูงเท่าไหร่สมมติว่า 2.5 เนาะ สูงไปเปล่า 2 อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไปเพื่อให้มันสูงเท่ากัน อย่างนี้ นะคะ ก็ตั้งค่าได้ 2อันนี้คือพื้น 1 เมตร โอเค อันนี้ก็ปรับให้เป็น 1 เมตร อ่ะ แบบนี้ นะคะ ก็สามารถแบบทำให้มันเท่ากันได้ ในรูปด้านก็ได้ แบบนี้อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำส่วนอื่นๆกันต่อ